สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ก็สวัสดีอีกรอบนะคะเพราะว่าบีเพิ่งกลับมาจากในเมืองนะคะเพื่อนก็ ไปซื้อของมาค่ะเพราะว่าโอ้เสียงไม่มีเพราะว่า วันอังคารจะไป ที่ร้านอาหารนะคะจะไปกับสามีนะคะ ก็ได้มา2ถุงนะคะเพื่อน นี่ ของพรายมานะคะคือช็อปนี้คือ สำหรับปีนี้คือถูกมากสำหรับประเทศอังกฤษนะคะเพื่อนก็มันอาจจะไม่ถูกค่ะเพราะว่าถ้าแปลเป็นเงินไทยมาก็ประมาณ40กว่าปอนด์ต่อ1ปอนด์เนาะไอ้40กว่าบาทต่อ1ปอนด์ค่ะก็ทั้งหมดนะคะที่บีซื้อมาก็อยู่ที่37ปอนด์นะคะเพื่อนหรือว่าถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะคะประมาณ1,200 1,300นะคะเดี๋ยวบีเช็คให้อีกทีแล้วบีก็จะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเสียงไม่ค่อยมีก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะที่บีไป Shopping มานะคะก็จะเป็นกระเป๋าค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นประมาณนี้นะคะก็ ตอนแรกอยู่ที่12ปอนด์นะคะเพื่อนๆอยู่ที่12ปอนด์ก็ประมาณ500กว่าประมาณ500บาทนะคะเพื่อนให้ดูนะคะ เห็นไหมแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ for sale ค่ะเพราะว่าช่วงโควิดนะคะเพราะมัน มีคิดว่าเขาปิดนะคะ ห้างปิดเนาะเขาก็เลยแบบเวลาเปิดพอเปิดได้เขาก็เลย ลดราคานะคะเซลล์ ก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่ให้ดู อันนี้ก็เป็นถุงธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายค่ะเพื่อนๆ6ปอนด์นะคะเพื่อนๆก็ ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับเงินที่ซื้อที่นี่นะคะเพื่อนๆเงิน500บาทอาจจะซื้อได้สวยกว่านี้นะคะที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่า สำหรับบีอันนี้คือโอเคนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปก็คือ ทนานรองเท้าค่ะเพื่อนๆก็ พี่เพิ่งไปซื้อมานะคะตอนแรกก็ราคาประมาณราคาก็10ปอนด์นะคะเพื่อ10ปอนด์ก็ประมาณ440 บาทนะคะตอนนี้นะคะ445 บาทค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นไซส์ของ UK เนาะของบีก็ไซส์ 4 นะคะ37นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ที่ไทยนะคะอยากได้แบบ ของราคา ถูกๆหน่อยมันอาจจะไม่ถูกสำหรับเราแต่ว่า บีก็ถือว่ามันโอเคนะคะถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆถ้าบีกลับไปไทยเนาะก็ฝากซื้อได้ค่ะ อันนี้ถือว่าสวยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะคะเพื่อนๆแต่มีก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือแค่ดื่มนะคะอันนี้เป็นเลมอนลามนะคะเป็น มะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาวและเลมอนนะคะ ถุงนี้ก็หมดแล้วค่ะเพื่อนๆก็ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวบีก็จะเปิดถุงใหม่ให้เนาะ ถุงต่อไปนะคะ โอ้อันนี้ เป็นของผู้หญิงหน่อยค่ะเพื่อนๆคือ ชุดชั้นในเนาะให้ดูราคา อยู่ที่3ปอนด์นะคะ ก็ประมาณ120 บาทนะคะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะมีให้ดูแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นของ คุณทอมนะคะของพี่ทอมนะคะ ก็ถุงเท้าค่ะก็อยากได้ถุงเท้าแบบใส่ไปทำงานเนาะ คือเขาจะเลือกเป็นคัสตอนค่ะ อันนี้คือใส่สบายนะคะเพื่อนๆอันนี้ราคาอยู่ที่5ปอนด์นะคะก็150 บาทนะคะ โอ้ประมาณ เกือบๆนะคะเพื่อนๆก็ประมาณนั้นค่ะ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเป็น200ใช่ไหมอ่ะขออภัยนะคะอันนี้ก็ประมาณ200 บาทนะคะเพื่อนๆไม่ใช่150นะคะคือเพิ่งกี้ไปเช็คมาค่ะ ก็ได้อยู่7คู่นะคะเพื่อนๆก็คือบีถือว่าโอเคนะคะเพราะว่ามันใส่สบายด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเราซื้อมาอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นเวลาใส่รองเท้านะคะทำงานแบบว่าใช้เวลานานๆนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อเลยค่ะ อันนี้คือ ของอันนี้คือแบบว่าเป็นแค่ใส่พอสวยงามนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่ของจริงเนาะ มันไม่ใช่แบบว่าเพชรจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะก็ให้ดูค่ะพี่ก็จะให้ดูว่าอันนี้ราคา1ปอนด์จุด50นะคะ 1.50 ปอนด์ค่ะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ50 บาท 50 บาทนะคะเพื่อนๆ50-60 บาทนะคะ เห็นไหมอ่ะไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะคือเอามาใส่ก็ แค่ สวยๆนะคะ วันนี้ก็ไปสภาพนี้นะคะหน้าสดอย่างนี้เลยค่ะ ผมก็ยังฟูอยู่เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ถักเปียออกไปนั่ง ไปนั่งรอรถบัสเลยนะคะ ก็ คืออย่างที่บีบอกนะคะว่าบีจะไปร้านอาหารเนาะจะไปกินข้าวกับแฟนนะคะ กินข้าวกับสามีเนาะเพราะว่างานวันเกิดของพี่ทอมก็ ซื้อถุงขนตามาค่ะ อันนี้ก็ราคาของอังกฤษก็คือ 1 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ1ปอนด์ของที่นี่ก็ 45 บาทนะคะ ตอนนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เราไปดูต่อค่ะ มันอาจจะเป็นของ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่า คือ Shopping เนาะเพราะว่าบีไม่ได้ไปมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ได้ไปที่ร้านนี้นะคะไม่ได้ไปที่ช็อปนี้ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะคอนซีลเลอร์ค่ะ ไม่ใช่คอนซีลเลอร์สิ อันนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ 3 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ3ปอนด์ก็ ประมาณ 130 บาทนะคะ ขออภัยค่ะเพราะว่าคิดเนาะคูณเลขอยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ซื้อประมาณให้ match กับ สีบีนะคะ ของผู้หญิงค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆได้มาอังกฤษนะคะ คือห้างสรรพสินค้าห้างทุกอย่างนี่คือมีแต่ของแบบของผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ คือสนุกมาก เพราะว่าบีอยู่แค่ร้านนี้ร้านเดียวอ่ะ ชื่อร้านว่า Primark นะคะเพื่อนๆบีอยู่แค่นี้ร้านเดียวใช้เวลาไป 3 ชั่วโมง แค่ของแค่นี้นะคะ ที่บีโชว์เพื่อนๆไปเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นลิปสติกค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบ matte นะคะ บีก็ซื้อสีออกมาแบบ น้ำตาลหน่อย แล้วก็ออกม่วงๆหน่อยค่ะ เพราะว่าบีชอบสีนี้เนาะ แล้วก็ ที่บีจะไปร้านอาหารบีก็จะทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้กบเราค่ะ <laughs> โอ้ยลิปลืมบอกว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้1ปอนด์ค่ะ ก็45 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกบเหลา <laughs> กบเหลาดินสอก็45 บาทเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยค่ะ แล้วก็ เหลืออย่างสุดท้ายแล้วค่ะ อย่างสุดท้ายก็ อันนี้ค่ะ เป็นเสื้อของพี่ทอมนะคะ เสื้อของพี่ทอมเนาะ เพราะว่า เราสองคนกลับมาที่อังกฤษก็คือไม่ค่อยได้เอาเสื้อผ้ามาเลยนะคะ ก็เลยไปซื้อให้เขาใหม่ค่ะ อันนี้ก็ถูกๆนะคะ เพราะว่าพี่ทอมเขาไม่ค่อยใส่แบบเสื้อสูทเนาะ เสื้อแบบ เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาไม่ค่อยชอบใส่บีก็เลยซื้อมาไม่แพงมาก แต่ว่าคือเนื้อผ้าดีนะคะ ที่นี่ประมาณ 5.50 ปอนด์นะคะ ก็ประมาณ 300 บาท 300 บาทได้ค่ะเพื่อนๆ 200-300 บาทนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บีไม่รู้ว่าเขาใส่ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าใส่ได้ก็คงจะเห็นวันที่ เราไปร้านอาหารกันนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ คือทั้งหมดที่บีซื้อมา ก็มีที่ว่าบีให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็รองเท้า เนี่ยค่ะ ที่ว่าของ แพงๆหน่อยก็มีแค่นี้นะคะ คือ บีกับแฟนไม่ค่อย ซื้อของราคาแพงเท่าไหร่นะคะบีเราไม่ค่อยใช้แบรนด์เนมเนาะเพราะว่าเราใส่อะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้ขอแค่ เราสองคนคิดว่าสมมติว่าเราซื้อแบบของแบรนด์เนมมาเนาะสมมติเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยมันก็กระเป๋าเหมือนกันใช่ไหมอะเราอาจจะใช้แค่ เราซื้อแบบ ไม่ใช่ของแบรนด์เนมแต่ว่าเราสามารถซื้อได้เยอะซื้อได้หลายอันกว่าเนาะ ก็มันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะบีก็ไม่ได้ว่าแบรนด์เนมไม่ดีเนาะแต่ว่าสำหรับบี บีก็คิดว่า แค่สำหรับบีแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนบีไม่ต้องการหรูอะไรเนาะก็ ประมาณนี้แหละค่ะค่ะยังไงนะคะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้บีด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ